วันนี้วันจันทร์ที่ 30 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2564 อาหารวันนี้ เมนูเช้า ชาบูน้ำดำ เมนูเพลไก่ผัดเผ็ด ต้มข่าไก่ บาร์บีคิว 250 ไม้ โดยพระอาจารย์พงศร ทิตคุโน ถวายเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิด ขนมแกงบวชฟักทอง ขออนุโมทนากับท่านทานบดี คือพระอาจารย์รณชัย รนัญชโย พระอาจารย์สกุล ประสาทนิโย และคณะอุบาสิกาแก้ว กัลยาณมิตรคุณแม่อาภรณ์ กัลยาณมิตรสาริสา ปัญญาวุฒิวงศ์ รวมทั้งเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรร่วม 640 รูป ของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จในพรรษานี้ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ